สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับมิ้นค่ะ
แพลวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะแพลว
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเนินสว่างอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะทุกคนเรามาทำอะไรกันคะ
อืมแล้ว นั่นน่ะสิตรงนี้ที่เราอยู่คืออะไรคะ
อืมเป็นจุดรับซื้อน้ำยางของชาวบ้านเนินสว่างค่ะอืม
อื ม
ถ้าอยากรู้ขั้นตอนวิธีการทำวิธีการรับซื้อน้ำยางการตรวจแลบเดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุยข้างในกันนะคะเราเราไปดูกันเลยไหม
ไปเลย
โอเคไป
ไป
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรคะ
ผม ชื่อนายณรงค์วิเชียรล้ำครับเป็นหน้าที่รวบรวมยางพาราที่เนี่ย
อืม ชื่อเล่นค่ะ
พี่นะครับ
พี่นะอ่าเดี๋ยวให้พี่นะ
พี่นะอ่าอยากให้พี่นะพาทัวร์อ่าจุดรับซื้อน้ำยางหน่อยว่าตั้งแต่
ได้ครับ
ตั้งแต่ขั้นตอนแรก
กระบวนการแรกเราทำอะไรกันบ้างเนาะ
ได้ครับ
ได้ค่ะไปค่ะ
ไปไปเลยค่ะพี่
ก็ แล้วลูกค้าก็วิ่งเข้าไปนี่ก่อนครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่โยกยางขึ้นไปชั่ง
อ่
อ่าค่ะ
จดน้ำหนักแล้วก็ตักเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะเข้าไปข้างในเพื่อตรวจวัดเปอร์เซ็นต์
า อืม
ค่ะโอเค
พาไปดูข้างในหน่อยแล้วกันค่ะ
ได้ครับทางนี้ก็ได้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็เอา นั่งถังมาล้างที่เนี่ย
อ๋อตรงนี้คือเอาถังมาล้างได้ใช่ไหมคะ
ครับ น้ำยางก็อันนี้รอรอดูดไปส่งโรงงาน
อ
อ๋อื
ม
ยังมีรถยังมีรถอยู่เมื่อเช้าออกไปแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ลูกค้าล้างถังเทยางเสร็จแล้ว
ก็คือ ค่ะ
ก็เอาถังลงมาลูกค้าก็ล้างที่นี่
อ่า
ล้างเพื่ออะไรคะ
ล้างเพื่อไม่ให้ถังเลอะครับ
อืมเอาไปใช้ใน
อ๋อ
คือใช้วันต่อไป
ครั้งต่อไปใช่ไหมคะอ่า
อ๋อมันจะจะได้ไม่เหนียวเนาะมันเป็นยางโอเคค่ะ
ครับ ครับ
แล้วอันนี้คือที่
อันนี้ก็รอดูดไปส่งโรงงาน
อ๋
เป็นเป็น
อ
ครับครับ
น้ำยางที่รวรวบรวมมาแล้ว
น้ำยางที่เรารวบรวมมาแล้วถ้าเต็มถังนี้เราก็ดูดไปส่งโรงงาน
อืม
อ๋อก็คือต้องรอเต็มถังก่อนใช่ไหมคะ
เต็มครับ
อ๋อโอเคค่ะ
วันหนึ่งก็สองตันสามตันประมาณนี้
อืม
เป็นน้ำยางจากชาวบ้านที่เขามาส่ง
ครับ น้ำยางจากกลุ่ม
กลุ่มสมาชิกอ่า
สมาชิก
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่นะพาเข้าไปดูข้างในหน่อยดีกว่า
ข้างในนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นห้องวัดเปอร์เซ็นต์ครับเปอร์เซ็นต์น้ำยาง
ค่ะ
คุณภาพน้ำยางที่ได้ที่เราตักมาเมื่อกี้เราก็จะเอามามาวัดกับเครื่องนี้เครื่องเครื่องวัดเนี่ย
อ๋อมีเครื่องวัด
อ่าชั่งหนึ่งคือชั่งหนึ่งกรัมแล้วก็อันนี้ได้หนึ่งกรัมแล้วก็จะนำอันเนี้ย
ค่ะ
ไปเข้าเวฟ เข้าเวฟตัวเนี้ย
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณสามนาที
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เอาออกมาตากพัดลมไว้ให้เย็นแล้วเราก็รีดออกมา
มันจะ
มันจะเป็น มันจะเป็นก้อนประมาณนี้
อ๋อแล้วเรา
อ่าแล้วเราก็เอากลับไปชั่งในนี้อีกทีหนึ่ง
ตรงนี้คือ
ก็จะเป็นคุณภาพยางที่ได้เปอร์เซ็นต์ยางที่ได้
ของแต่ละคนใช่ไหมคะ
ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อก็คือถ้าสมมติเราจะจ่ายตังค์ก็คือจ่ายตามเปอร์เซ็นต์
จ่ายตังก็ตามเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ก็คูณ
อืม
น้ำหนักไปจะเป็นน้ำยางแห้งแล้วก็คูณราคาที่ได้
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้เราซื้ออยู่สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
ครับ
จะเป็นสามสิบเจ็ดบวก
บวกสองคือเป็นค่าบรรทุกให้กับชาวสวนที่บรรทุกมาให้เราอีกสองบาทก็เป็นสามสิบเก้า
บวกสอง เช่า อืม อ๋อก็คือถ้าสมมติว่าไม่ใช่เจ้าของเป็นคน
อ่าเป็น คนงานรับจ้างเงี้ยเขาจะได้สองบาทส่วนต่างนั้นไป
อ๋อ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้ามากนะคะที่พาเรามาทัวร์จุดรับซื้อน้ำยางของสาหกิจเนินสว่างเนาะโอเคขอบคุณมากค่ะพี่น้าขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเค
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยไปดูจุดรับซื้อน้ำยางเนาะพี่ปุ๋ม
อ่าฮะใช่ใช่
ทีนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ปุ๋ม
ตอนนี้เราก็มาที่โรงงานค่ะเกษตรการยางค่ะ ก็จะเป็นโรงงานแยกน้ำยางเป็นน้ำยางของบ้านเนินสว่างค่ะ ส่งมาที่นี่ทั้งหมดค่ะ ก็จะมาแยกทำมันเป็นน้ำยางข้นเพื่อผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวเราจะพามาเจอเลยไหม
เจอเลยดีกว่าค่ะ
เจอเลยเจอเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเจอพี่เอค่ะพี่เอพี่เอค่ะ
เจอเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้บ้านเนินสว่างขอบุกเกษตรการยางนิดนึงใช่
เอาไป ใช่ค่ะได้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 
ค่ะค่ะขอนิดนึงขออนุญาตพาน้องๆค่ะ มาดูกระบวนการทำน้ำยางข้นของเรา
ค่ะได้
เพราะเรา present ว่าน้ำยางของบ้านเนินสว่างเป็นน้ำยางที่ดีมากๆค่ะมันดียังไงมันมาผลิตอย่างเงี้ยมันมาแยกน้ำแบบไหนอะไรยังไง
ดี ค่ะ ค่ะ
รบกวนพี่เอพาดูนิดนึงนะคะ
ค่ะได้ค่ะได้ได้มาเลยค่ะ
งั้นเราเข้าไปที่โรงงานกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มาเมื่อในเมื่อเข้ามาในโรงงานแล้วเนาะพี่เอจะพาเราไปทัวร์ที่ไหนกันก่อน
อ่าฮะ
เราเราจะไปดูกระบวนการผลิตน้ำยางข้นกันไปตามเลยแล้วเราจะพาไปพบกับพี่ปุ้มซึ่งเป็นหัวหน้าควบคุมฝ่ายผลิตของเรานะคะ
อ่าฮะ
โอเค
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะไปค่ะ
ไอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อันนี้ก็คือพี่ปุ้มนะคะ พี่ปุ้มทำตำแหน่งอะไรคะ
ก็ควบคุมการผลิต
ควบคุมการผลิตโอเค
ผู้จัดการฝ่าย
วันนี้เราจะให้พี่ปุ้มพาไปดูกระบวนการผลิต
ครับ
น้ำยางกัน โอเค เริ่มจากตรงไหนดีคะพี่ปุ้ม
เริ่มจากแถวนี้ก็ได้นะ
อันนี้คืออะไรคะคืออะไรคะ
น้ำยางเนี่ยเราเราจะเตรียมอยู่ในแทงนี้ น้ำยางน้ำยางก่อนก่อนลงเครื่อง นะฮะ
ค่ะ
พอเราเตรียมแล้ว เวลาเราเราก็จะปล่อยมาตามท่อท่อหน้า หน้าแทงแล้วก็ลงเครื่อง
ลงเครื่องอ่ะลงเครื่องตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งทั้งทั้งเก้าตัวแปดตัว
ตัวเครื่องนี้คืออะไรอะคะ
เป็นเป็นเครื่องปั่นแยกปั่นแยกน้ำยางสด
อ๋อ
อ่าแยกแยกแยกน้ำออก ให้เหลือแต่เนื้อยาง
ค่ะ
ซึ่งเป็นน้ำยางข้น
ค่ะ
อ่า จากจากน้ำยางสดเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแยกให้เหลือเป็นให้กลายเป็นน้ำยางข้นที่มีเปอร์เซ็นต์หกสิบ ครับ บี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะแล้วแล้วมันจะไปยังไงต่อ
หลังหลังจากเราเราได้เป็นน้ำยางข้นแล้วเนี่ยก็จะไหล ตามราง
ตามรางนี้
ตามราง ก็จะผ่านหม้อใบนี้ หม้อใบนี้เป็นหม้อดักฟอง
หม้อดักฟอง
ครับ เนี่ยมันจะมีฟองอยู่ข้างในระวังมันพุ่งใส่หน้า
อ่า
นะ ดักฟอง นะ
แล้วทำไมเราถึงต้องดักฟองอะคะ
แล้ว ก็มันจะได้มันมันจะได้แต่น้ำยางล้วนๆ
อ่า
อ่าถ้าถ้ามันมันจะมาได้น้ำยางด้วยฟองด้วยมันมันเป็นมันจะเป็นเป็นฝ้าอยู่ข้างใน
อ๋อก็คือ
มันก็ก็คือว่าของเราไม่ต้องการ
ก็เอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปนั่นเอง
นะ
เออแล้วก็จะได้แค่น้ำยางล้วนๆเลยทีนี้ข้างใน
ใช่ใช่
อ่าเมื่อกี้เห็นตรงกองฟองแล้วเนาะ
โอเคค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วมันก็จะไหลมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
น้ำยน้ำยางข้นก็จะไหลมาเก็บในในแท้งนี้ นะครับในแท้งนี้เพราะเราก็จะรักษาน้ำสภาพของน้ำยางไม่ไม่ให้เกิดการจับตัวเนี่ยด้วยแอมโมเนีย ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แล้วแล้วแล้วแต่ว่าชนิดของน้ำยางมันมีทั้ง High Ammonia แล้วก็ Low Ammonia ถ้าถ้าถ้า High Ammonia ก็คือใช้แอมโมเนียอย่างเดียวในการเก็บรักษานะครับถ้าถ้า Low Ammonia เราก็จะใช้ร่วมกับสารเคมี Low Ammonia ก็จะมีแอมโมเนียอยู่ประมาณแค่จุดสองกว่าจุดจุดสองห้าจุดสองหก
ก็ไม่คือไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ก็มันมันมันแล้วแต่ผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะถ้าถ้าเป็น low ammonia เนี่ยถ้าเอาไปทำผลิตภัณฑ์ประเภทจุกนมหรือถุงมือแพทย์อะไรพวกนี้
ค่ะ
มันสารเคมีที่ใช้มันเป็นพิษอ่าเพราะฉะนั้นโรงงานส่วนของเราก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ทำ
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าของเรานี่
ครับแต่แต่ว่าบางโรงงานเขาก็บอกว่าแอมโมเนียมันสูงเขาต้องปั่น
ปลอดภัย
เพื่อที่จะระเหยแอมโมเนียออกไปให้มากเพราะว่าแอมโมเนียเนี่ยมันถ้ามันอยู่ในน้ำยางเยอะเนี่ยมันทำให้ไม่เกิดการมัน เวลาเขาใส่สารเคมีแล้วมันไม่มันไม่ vulcanize นะมัน vulcanize ยากมันมันคงรูปได้ยากเซ็ตตัวได้ยาก
เออแล้วบริษัทของคุณคุณปุ่มเนี่ยค่ะบริษัท SmileRubber เนี่ยคือเขามีมาตรฐานการหมักยังไงบ้างอะคะ
ที่คุณผมว่าแจ้งว่าอยากได้น้ำยางข้นที่ที่ถูกปรับค่าต่างๆแล้วแล้วเก็บไว้ในในแท้งเนี่ยอย่างน้อยๆสี่สิบห้าวัน
โอ้
สี่สิบห้าวัน
นะฮะ แต่ลูกค้าทั่วไป เขาบอก สามสิบวันหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเดียวเดือนเดียว
อ่า แต่คุณปุ่มเพื่อความอ่าอาจจะเป็นเพราะความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะฮะก็เราก็โอเคก็เก็บไว้ให้การปรับค่า เอ็ม เอส ที เนี่ยถ้าเรามันต้องใช้เวลาครับ
ค่ะค่ะ
สมมติเราเราจะปรับ จากมันลงมาในแท้งเนี่ยมันจะมี เอ็ม เอส ที อยู่ประมาณแค่สองร้อย สองร้อยกว่า
ค่ะ
กว่าเราจะปรับให้ค่า เอ็ม เอส ที เนี่ยมัน ขึ้นไปตามที่คุณผมต้องการเนี่ยคือเก้าร้อยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาถึงสองอาทิตย์ แล้ว การที่เราใส่สารเคมีลงไปปรับเนี่ยบางที สองอาทิตย์แล้วมันยังขึ้นต่อ อ่ามันขึ้นต่อได้ หรือว่ามันขึ้นไปแล้ว มันอาจจะลดลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันมันมันไม่นิ่ง มันไม่นิ่ง เอ็ม เอส พี นี่มันไม่ค่อยนิ่ง เพราะนั้นแต่ถ้าเกิดเราทำเราด้วยความชำนาญแล้ว ก็โอเคมันนิ่งคุณผมก็เลยขอเป็นประมาณ สี่สิบห้า วัน
อ๋อก็
มันจะนิ่งแล้วมันไม่เปลี่ยนละเพราะฉะนั้นเวลาเขาได้ไปปุ๊บ ขอสเปคนี้นะคะอะไรเงี้ยพี่เอ๋เขาก็จะแจ้งว่าอ่าแท้งนี้สเปคแบบนี้คุณผมโอเคไหมโอเคค่ะเอาไปเอาไปแล้วเขาก็ตามสูตรเลย
อ๋อ
เขาจะไม่ต้องเหนื่อยในเรื่องของการต้องปรับสูตรปรับไปปรับมา
อืม ตามความต้องการของลูกค้าเลยใช่ไหมคะขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์เนาะ
ใช่ใช่ที่นี่ ครับที่นี่จะเน้นเรื่องว่าเออลูกค้าเอาไปทำอะไรครับ
อ่า
อ่าต้องการอะไรที่สำคัญเราจะทำให้เราปรับให้เขาได้ไปเขาไปนิดๆหน่อยๆหรือไม่ก็อาจจะใช้ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ
ได้ข้อมูลเยอะเลยนะคะก็ขอบคุณพี่
พี่
ปุ้ม
ปุ้งอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคขอบคุณ
มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็
ยินดีครับ
อ่า
ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปอ่าถ้าใครดูจนจบคลิปนะคะมีคลิปอื่นเยอะแยะมากมายที่เราผลิตขึ้นมาก็ฝากด้วยฝากดูให้ครบนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย